เธอลองหลับตาฟังหน่อยสิ ว่าพวกนั้นอยู่ที่ไหนกันอะ
อีกนิดเดียวทุกอย่างก็จะจบ
เฮ้ย นั่นไง มันต้องใช้สมบัติแน่ๆเลย
อย่าไปเลย ดูจากสีน้ำแล้วอะน้ำป่ากำลังจะไหลออกมา มันอันตรายเรารีบกลับกันก่อนเถอะ
ไม่เป็นไร เรากำลังจะได้แล้วเดี๋ยวฉันไปเอง
น้ำป่ามา เอว พี่เอว
โถ่เอ้ยกำลังจะได้แล้วเชียว
แล้วทีนี้เราจะเอายังไงต่อ
นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อย ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
พวกนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย
แล้วเป็นอะไรมากไหมอะ
อืม เห็นเหตุการณ์แล้วน่าจะหนักอยู่นะคะ
มันก็ดีดิ จะได้ไม่มีตัวหาร
แต่แพรหมายว่าเราไปช่วยเขาดีกว่านะคะ ชีวิตคนสำคัญกว่านะ
อะไรของเธอเนี่ย จะมาใจบุญอะไรตอนนี้ ฮะ
เถอะนะพี่
โอ้ย เออ ก็ได้ ไปก็ไป